ได้ถึงเกียนบอกไม่รู้นะน่าสงสารป้าแกเหมือนกัน ใจดีให้เราขาวมันต้องขวดนึง โอ้โห เดี๋ยวดูข้าวบนรถกันฮะ เหนียวนะครับเนี่ย ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆฮะ เกี่ยวข้าววันนี้ดูสภาพข้าวครับ อือหือ ชื่นใจกันไหมล่ะครับ สุดยอดเลย แทบไม่มีข้าวเลยครับ ก็ขาประจำ เจ้านี้ก็ทำนาทำนองนี้ตลอดครับ ก็ ความพอใจใครความพอใจมันเนาะ เดี๋ยวมาลองลุ้น ว่า จะเต็มอุ้มไหมเนี่ยหกเจ็ดไร่นะ ราคาคงจะไม่ได้แน่ๆครับ ฟันธงเลย โอเคเดี๋ยวมารอลุ้นกันฮะ ดูดิวิ่งสบายเลย ไม่อืด <laughs> ไม่อะไรเลยโล่งเลย โอเคครับเดี๋ยวมารอลุ้นกัน หมดแล้วครับข้างล่าง ข้างล่างก็ สี่ห้าไร่ได้มั้ง น่าจะได้ ก็ยังไม่โผล่ยังไม่ไปไงมาไงนะฮะ ดูท่าแล้วจะไม่ได้อุ้มซะมั้งผมว่า ร้านบนก็ ขี้เหร่กว่าข้างล่างเยอะเลยอะ ท้อใจแทนแล้วฮะ ไม่มีอะไรเลยครับนะมีแต่หญ้า ข้าวแทบไม่มีเลย ฟ้าครึ้มๆครับเมื่อกี้ผมไปรับพัสดุที่บ้านมาก็ ฝนทำท่าเหมือนจะลงเม็ด แต่มันก็เปิดเปิดครึ้มๆเนาะ แต่ยังฟันธงไม่ได้ เฮ้อ เห็นข้าวแล้วก็เฮ้อ เสียงใบแท็กน่าจะหลวมอะ เจ้าของนาให้เครื่องดื่มมาฝากกลับบ้านครับ บอกข้าวไม่ดีอดกินเบียร์ เจน ไม่ได้ข้าวอดกินเบียร์ ข้าวไม่ได้อดกินเบียร์ ก็ผ่านไป จบจบไปครับประมาณเจ็ดไร่ ได้ถึงเกียนบอกไม่รู้นะน่าสงสารป้าแกเหมือนกัน ยังใจดีให้เราขาวมันต้องขวดนึง โอ้โห เดี๋ยวดูข้าวบนรถกันฮะ เข้าออกลำบากครับแปลงนี้ เหนียวนะครับเนี่ย เขียวๆเลย แล้วขับบอกเกียร์กว่าๆได้อยู่ เจ็ดไร่ครับ ไม่โผล่ไม่อะไรประมาณเกียร์กว่าๆกำดูก็แฟบๆไม่ค่อยเต่งก็ เกียร์ห้าสิบไป เดานะ ถ้าปริมาณนะถ้าข้าวหนักๆดีมันน่าจะได้อยู่เกียร์เจ็ดสิบเกียร์แปดสิบ อบต.วีบบอก โดนพ่อค้าทุบอีกแล้ว ตีลมรอแล้วครับ เหนื่อยใจแทนเจ้าของน้ำเจอแบบนี้ หญ้าเยอะกิรีบเยอะ ทำไงเนาะ ก็บอกเอาสองสี่ดีมาฉีด สรุปหญ้าไม่ตายแต่ข้าวตาย ผมก็ไม่รู้เขาฉีดตอนไหนฉีดตอน ข้าวเริ่ม เดือนกว่าแล้วหรือเปล่า ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปฮะ <coughs> ฝากด้วยครับ ศิริพรการเกษตร by ฟลุ๊ค coffee โอ้โห ข้าวก็ไหล มันรีบๆมันยังไงน่าจะแบบไหลไม่ไหลออกไม่ดีแหละ โอเคหมดละ ตามนั้นแหละครับ เลย มาแล้ว ก็ลากันไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่ ดีมั่งไม่ดีมั่งเนาะ ไปถ่ายแต่แปลงดีๆอย่างเดียวมันก็อย่างว่าแหละ โอเคบ๊ายบายครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับบ๊ายบายไปละ